อยากเป็นนักดนตรีครับ
นักธุรกิจ
นักสถิติ
เป็นผู้กำกับครับ
โปรแกรมเมอร์
เป็นทหารครับ
ต้องเรียนให้จบก่อน
หาประสบการณ์
ทำสิ่งที่เราฝันเอาไว้
ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
ๆไม่นานเกินรอ
กลับบ้านอ่านหนังสือต่อครับ
ทำเต็มที่ครับ
กับเวทีพี่เบิร์ดรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะเขาต้องแข่งแย่งกันเยอะ
ถ้าคิดจะทำให้ได้ก็ต้องก็ต้องบ้าทำให้ได้ครับ
เชื่อแล้วก็ทำมันให้เต็มที่
อยากให้เขาเป็นนักดนตรีระดับโลก
เห็นถึงความขยันของน้องเขา
แล้วก็มีพรสวรรค์ในตัวสุดยอดมาก